ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนุชนะคะ ช่องนุชนาถบอนสีนะคะ วันนี้นะคะวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีนะคะที่ 16 นะคะกุมภาพันธ์เนาะวันนี้นะคะนุชมาแบ่งปันนะคะ ชุดเซ็ตราคาเบาๆนะคะ ในช่วงเย็นๆนะคะของวันที่ 16 นะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะจะเป็น EP ที่ 36 นะคะท่านผู้ชม EP ที่ 36 นะคะ จะเป็นชุดเซตนะคะ ชุดเซตนะคะจะมี 3 ต้นในตะกร้านะคะนุชให้ในราคา 300 รวมส่งนะคะท่านผู้ชม ทั้งแบบโอนแล้วก็ปลายทางนะคะ 300 บาทนะคะ ในตะกร้าจะมีบอนสีมีชื่อนะคะ ทั้งหมด 3 ต้นด้วยกันนะคะ ใครสนใจนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์โทร 0875279734 นะคะท่านผู้ชม โทรนะคะ หรือแอดไลน์นะคะ สแกน QR code มาได้เลยนะคะท่านผู้ชมหนูจะวิ่งเบอร์โทรแล้วก็ QR code นะคะ ไว้ทางด้านล่างคลิปนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนุชรบกวนท่านผู้ชมไหนกดไลค์นะคะท่านผู้ชมกดไลค์นะคะ ตรงรูปนิ้วโป้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ระบบ YouTube นะคะเขาเปลี่ยนใหม่นะคะ ถ้าใครเปิดมาเจอคลิปนะคะ รบกวนกดไลค์ให้ด้วยเนาะจะได้แจ้งเตือนนะคะ เวลาที่นุชลงคลิปนะคะ ให้แจ้งเตือนท่านผู้ชมเร็วๆนะคะ จะได้ทันนะคะ จะได้ทันโปรดีๆนะคะ ที่นุชจัดแบ่งให้กับท่านผู้ชมนะคะ ราคาเบาๆนะ อย่าลืมกดนะคะ อย่าลืมกด ไลค์ให้นุชด้วยนะคะ จะเป็นรูปนิ้วโป้นะคะ ทางด้านล่างเนาะเดี๋ยวนุชจะขึ้นตัวอย่างไว้ให้ดูนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ รอบส่งนะคะ รอบส่งจะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะ ในราคา 300 บาทเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม 300 บาทนะคะ คุ้มๆกันไปเลยนะคะ รับไปทั้งหมด 3 ต้นนะคะ ทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ นุชให้ส่งฟรีไปเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าแต่ละตะกร้านะคะ มีอะไรกันบ้างเนาะนุชมีแบ่งให้แค่ 10 ชุด 10 เซตเท่านั้นนะคะ มาดูที่ตะกร้าที่1นะคะ ตะกร้าที่1นะคะต้นแรกนะคะรวยล้นฟ้าไทย ต้นนี้เมืองเชียงใหม่นะคะ แล้วก็จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะ หน้าสวยๆแบบนี้เลย ตะกร้าที่1นะคะ3ต้นนะคะนี่นะ ต่อไปตะกร้าที่2นะคะ ก็เหมือนกันกับตะกร้าที่1เนาะรวยล้นฟ้า1ต้นนะคะ เมืองเชียงใหม่1ต้นนะคะต้นนี้ติดป้ายเขียวด้วยนะคะ แล้วก็ธาตุบางแก้วนะคะ1ต้นนะคะธาตุบางแก้วติดด่างมาแบบนี้นะคะ นี่คือตะกร้าที่2นะคะ ท่านผู้ชมดูแล้วสนใจตะกร้าไหนนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ไปดูตะกร้าที่3นะคะ จะเป็นธิดาแม่กองนะคะ จังหวัดกระบี่นะคะ ต้นสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ธาตุบางแก้วนะคะ1ต้นเนาะนี่นะ นี่คือตะกร้าที่3นะคะท่านผู้ชมจ๋าตะกร้าที่3นะคะ ต่อมาตะกร้าที่4นะคะ ตะกร้าที่4ก็จะเป็นธิดาแม่กอง1ต้นนะคะ หมอสีน้อย1ต้นนะคะ นี่นะใครชอบใบกลมๆเนาะแล้วก็จะเป็นธาตุบางแก้ว1ต้นนะคะ นี่คือตะกร้าที่4นะคะท่านผู้ชม ต่อมาไปดูตะกร้าที่5นะคะตะกร้าที่5ก็จะมีธิดาแม่กองนะคะ1ต้นนะคะกัดสวยๆมาแล้วแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ธาตุบางแก้ว1ต้นนะคะท่านผู้ชมแล้วก็จะเป็นหมอสีน้อยนะคะต้นนี้สวยมากๆเลยนะคะหมอสีน้อย1ต้นนะคะตะกร้านี้คือตะกร้าที่5นะคะ ต่อมาไปดูตะกร้าที่6นะคะตะกร้าที่6ก็จะเป็นหลวงราชเสน่หานะคะแต่จะเป็น2ต้น ในกระถางนะคะจะมี2ต้นในกระถางนะคะหลวงราชก็สวยนะคะท่านผู้ชมดูนะกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะหลวงราชเสน่หา1ต้นนะคะแล้วก็เป็นหมอสีน้อยนะคะ1ต้นนะคะแล้วก็จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะ1ต้นนะคะตะกร้านี้คือตะกร้าที่6นะคะท่านผู้ชมจ๋าต่อมาตะกร้าที่7นะคะก็จะเหมือนกันเนาะก็จะมีหลวงราชเสน่หานะคะ2ต้นในกระถางนะคะ1ต้นเนาะแล้วก็หมอสีน้อยนะคะ1ต้นนะคะแล้วก็ธาตุบางแก้วนะคะ1ต้นนะคะนี่นะตะกร้านี้คือตะกร้าที่7นะคะ300รวมส่งนะคะทั้งแบบโอนแล้วก็ปลายทางเลย ต่อมาไปดูตะกร้าที่8นะคะหลวงราชเสน่หานะคะสวยมากๆนะคะนี่นะจะเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะหลวงราชนะคะกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะสวยมากๆนะคะหลวงราชเสน่หานะคะ1ต้นนะคะแล้วก็ธาตุบางแก้ว1ต้นนะคะแล้วก็หมอสีน้อย1ต้นนะคะตะกร้านี้คือตะกร้าที่8นะคะท่านผู้ชม ไปดูที่ตะกร้าที่9นะคะตะกร้าที่9นะคะก็จะเป็นเจ้าพญานาหมื่นนะคะ1ต้นเนาะ แต่เขาก็มีป้ายติดนะคะนุชขอเรียกว่าเจ้าพญานาหมื่นละกันเนาะเจ้าพญานาหมื่น1ต้นนะคะแล้วก็ธาตุบางแก้ว1ต้นนะคะสวยมากๆเลยเนาะ แล้วก็จะเป็นนางรากสดแดงนะคะ1ต้นนะคะแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะตะกร้านี้นะคะตะกร้านี้คือตะกร้าที่9นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูตะกร้าที่10กันนะคะ ตะกร้าที่10นะคะนุชจัดวาสุกรีมา1ต้นนะคะแล้วก็นางรากสดแดงนะคะ1ต้นเนาะแล้วก็จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะ1ต้นนะคะ ใครยังไม่มีธาตุบางแก้วนะคะเป็นไม้แรตัวหนึ่งเลยนะคะช่วงปี64เนาะแต่ตอนนี้นะคะตามกลไกตลาดนะคะนุชก็มาแบ่งปันในราคาเบาๆนะคะ วันนี้นะคะใครโทรมาสั่งจองนะคะแจ้งด้วยนะคะว่ารับชุดเซตนะคะ EP ที่36นะคะท่านผู้ชม EP ที่36นะคะราคา300บาทนะคะ300ทั้งแบบโอนแล้วก็ปลายทางนะคะรวมส่งให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะโทรมานะคะระบุได้เลยนะคะมีตะกร้าที่1ถึงตะกร้าที่10นะคะรับตะกร้าไหนแจ้งนุชได้เลยนะคะแล้วก็แจ้งว่าโอนหรือปลายทางนะคะนุชจัดส่งให้วันพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋า จัดส่งให้วันพรุ่งนี้เลย โทรมาสั่งภายในคืนนี้ถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้เนาะนุชจัดส่งของให้วันพรุ่งนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็มีมาแบ่ง10ชุด10ตะกร้านะคะท่านผู้ชมใครอยากได้รีบโทรมาเลยนะคะจะไม่มีการสับเปลี่ยนนะคะท่านผู้ชมก็คือชอบตะกร้าไหนก็คือรับเป็นตะกร้านั้นเลยนะคะไม่มีการสลับกันนะคะว่าฉันอยากได้ต้นนี้นะคะขอเปลี่ยนต้นนี้ไปใส่ตะกร้านั้นได้ไหมก็คือไม่ได้นะคะท่านผู้ชมก็คือชุดไหนก็คือชุดนั้นเลยนะคะบางทีลูกค้าก็จะบอกว่า มันใช่ต้นในตะกร้าไหมบางทีนะคะกล้องเขาก็อาจจะดูแบบใหญ่ไปเนาะนี่ก็คือเป็นกระถาง4นิ้วนะคะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมนะคะเปรียบเทียบหน้าไม้นะคะ เปรียบเทียบหน้าไม้ลายไม้นะคะที่ท่านผู้ชมสั่งนะคะว่ามันตรงกันไหมก็คือคิดแค่ว่านะคะน้องอยู่ในกระถาง4นิ้วทั้งหมดเลยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะสวยๆเลย ค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ให้นุชด้วยนะคะกดไลค์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะคะนุชจะได้หาบอนสีสวยๆนะคะมาแบ่งปันท่านผู้ชมอีกเนาะ ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุชต้องขอสวัสดีท่านผู้ชม ไปกับต้นนี้ดีกว่าสวยมากๆเลย ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะไปกับบอนสีหลวงราชเสน่หานะคะถึงจะเป็นบอนเก่าเนาะแต่ก็สวยนะคะนี่นะสวยๆแบบนี้เลยไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ